He blind.
Garden.
เฮ้ยมันหมาเข้าไปในวับ
Our spikes down. Last player standing. Flawless.
ช่วยด้วยขอคนยิงด้วย คนเดียวมาไหว ไปไหน
เป็น G Pro Superlight รางวัลที่2จะเป็น เมาส์ของทางโลกา
โลกาหรือโลกา
คิรินโปรนะครับเป็นรุ่นคิรินโปร wireless ตัว wireless เหมือนกันเป็นเมาส์ wireless ทั้งสองอันเลย โลกาโลกาอะไรก็ไม่รู้วะ นั่นแหละครับ
ผู้ชื่อแบรนด์เขายังผิดเลยเฮีย
ไม่ แต่กูพูดชื่อแม่มึงถูกไอ้อูมา ถูกเปล่า
เรื่องของแม่มึงเหอะ
ทำโพลรักแม่สมเพศ แม่บอกว่าสั่งแมคโดนัลล์ให้หน่อยด่าซะเสียหมด
แดงไอ้บัสมันไม่ใช่เรื่องที่มารอเล่นแล้วตอนนี้เฮีย ป้องตายสัส
ไม้ยมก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 
จะร้องทำไม
ไม้ยมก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 ไม้ยม
กูขอละ กูขอมึงนะที่นี้เลยมึงเลิกพิมพ์อะไรอย่างนี้ที
ขวบงาไอบัส
ดูดพอดพ่อมึงอะพอด ดูดพอด คนซับได้นะแจกทำกิจกรรมอะไรได้กูก็เอามาแจกแต่จีโปกูซื้อเอง กูขอคือว่าเฮียมึงเลิกส่งเฮียอะไรอย่างงี้มาที่ ปวดหัวแล้ว
2 เดือนพี่
เฮียตามันลั่นจัดเลยว่ะไอ้ตาล
อะไรนะ
ไอ้ตามันลั่น
ลั่นมากเลยเหรอ
ลั่นสัตว์เลยอ่ะ
ที่สุดในชีวิตเลย
ที่สุดในชีวิตเลยที่สุดเลยเว้ยแก
ทำอะไรไม่ได้แล้วเจอคนลั่นอ่ะ เราก็มีปิงนะเว้ย
ไหน
มึงไงกอกกูอยู่อ่ะ
<laughs> กูก็มีปิงนะเว้ย แม่มึงไงเฮียอมกูอยู่น่ะ
เสร็จแล้วพี่ลอง
เกี่ยวกันตรงไหน อย่าเข้าไป
โย
อย่าเข้าไป
30 seconds left.
ใจมันมาเพื่อน
เข้าไปเนี่ย
ก็ไม่ก็ครั้งที่แล้วมึงทำกูทำมากไงมึงรู้สึกไง
กูย้ำแล้วย้ำหนาบอกอย่าเข้าไป
ไม่มึงเข้าใจความรู้สึกกูยังไอ้สัตว์ที่ตอนกูแอบแล้วมึงเข้าไปอ่ะ
พอหายกันแล้วเลิกทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่เอาละรับไม่ได้เลย
มีลองมาอีก
Need a drop.
Omen, can you drop me Sheriff?
E B D S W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 
ตามมา เฮ้ยเกินไปเปล่าไอ้เฮียนี่ก็สแปมมาไม่หยุดเดี๋ยวกูต่อยหน้าแม่งเลยเฮีย
ขึ้นมา One more
I shot it.
Can we take? It's okay, I have one.
One.
เฮ้ยอย่ากวนกันดิ
พี่บัสครับเมื่อที่ผมเข้าห้องน้ำแล้วเอาสบู่มาถูบูเอ้ยเอาโสปือมาถูบูเอ้ยเอาสแบมมาถมบีเอ้ยเอาสบีมาเถาบู
พ่อมึงไอ้สัตว์แชทขอร้องมึงเลิกกวนตีนกูไอ้สัตว์ตากูได้ห้องน้ำแล้วตากูได้ห้องน้ำแล้ว
Too low, too low, too low.
One going heavy.
พอได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
He's saving.
เซฟเหรอกูตั้งใจเล่นอยู่ไอสัตว์อาพ่อมึงดิ
Both low.
ผมตั้งใจเล่นแบบคนดู ผมทำเพื่อชัยชนะของทุกคนแล้วก็ตัวผมเองด้วยไอ้เหี้ยคือเนี่ยตาเนี่ยคือตั้งใจจริงนะเว้ยคือแบบว่ามันแพ้มาเยอะแล้วไอ้สัตว์เย็นแม่ก็มา มายามกมายามกมายามกพ่อมึงนี่
ย
หลังบอมตัวหนึ่งหลังบอมตัวหนึ่งไอ้ต้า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 
One enemy remaining.
ไม่มีอะไรมากวอล
สระอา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 มายมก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 มายม
อีสัตว์ไอ้เหี้ยต้องมึงมาเอาสิริออกให้กูเดี๋ยวนี้เลย
ออกดิบัสกูรำคาญละสัตว์โง่
เออเอาออกยังไงกูก็เอาออกมันเป็นไงน้องไม่งั้นกูไม่นั่งทนฟังอย่างนี้หรอกไอ้สัตว์ถ้ากูทำเป็นกูออกไปนานแล้วน้องเออเออ
อย่าเกิดมาเลย
เออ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 โอเค
อันนี้เราคุณแมนดิน
ดู
เอาไปแดกน้ำลายอ่ะ
อยากจะทำตัวถอย
กูถอยกับมึงคนเดียว
ๆเย็นแม่ตาหรือบ่ายังโดนกูตบหัวแย่งขนมอยู่ร้องไห้อยู่เลยเฮียสมเพช
รู้จักกันแล้วเหรออนุบาลนะ
เฮ้ยมันปล่อยรถช็อตมาว่ะตาม
ถามมั่วนะ
เน็ตมาเนี่ย
Guys.
One
One outside hookah last seat.
ไอ้เจ้ามันคมมากเลยเพื่อน
โอ้วันเนี่ยบีคอม
อย่าแพ้ครับ ยี่กูโทษเพื่อน
I think the big guy is Jet. Hey, create this flow guy. They have you joy, they have Sova, they have Jet.
Last player standing.
Oh, two.
Spike down A.
It's okay, man.
หายเลย
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมี
แม่มึงนะขายหีแม่กูไม่ไหวแล้วกูต่อยปากเลย
หอยยายมอยขายหมีวันดีคืนดีหอยยายมีไปกัดหมียายมอย
ไอ้สัตว์ตั้งใจเล่นอยู่ยายมอยยายยายยาไม่มกไม่มกไม่มกพ่อมึง
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอไม่เจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอเหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนแล้วไม่มีไหลให้เกาะแล้วเธอคิดถึงใคร
เอางี้ถ้าเกิดกูชนะนะกูสมเพชมึงจะทำมากวนประสาทกูเหรอ
ยายลำไยน้ำลาย